Krisana ทัวร์ยกล้อร่วมส่งเสริมการท่องเที่ยวเชิงวัฒนธรรมเพื่อคนทั้งมวล สัปดาห์นี้มาลงพื้นที่สำรวจอารยสถาปัตย์เพื่อร่วมกันปรับปรุงและพัฒนาให้คนทุกกลุ่มวัยและทุกสภาพร่างกายสามารถเข้าถึงได้มาทำบุญไหว้พระโดยสะดวกและปลอดภัยที่วัดเพชรสมุทรวรวิหาร หรือวัดบ้านแหลมจังหวัดสมุทรสงครามครับ วัดเพชรสมุทรวรวิหาร หรือวัดบ้านแหลมเป็นพระอารามหลวงชั้นวรวิหารตั้งอยู่ที่ตำบลแม่กลองอำเภอเมืองจังหวัดสมุทรสงครามเป็นที่ประดิษฐานของพระพุทธรูปศักดิ์สิทธิ์คู่บ้านคู่เมืองที่ชาวบ้านเรียกขานกันว่าหลวงพ่อวัดบ้านแหลมเป็นพระพุทธรูปปางอุ้มบาทมีความสูงหนึ่งร้อยหกสิบเจ็ดเซนติเมตรสันนิษฐานกันว่าเป็นพระที่สร้างสมัยอยุธยาตอนต้นยุคเดียวกับหลวงพ่อโสธรจังหวัดฉะเชิงเทราและหลวงพ่อโตวัดบางพลีใหญ่ในจังหวัดสมุทรปราการครับ ด้านบนนะครับก็จะเป็นองค์หลวงพ่อวัดบ้านแหลมนะองค์จริงนะครับนมัสการครับพ่อวิมครับ
เจริญพร เจริญพรเจริญพรโยมสามวัน
ปกตินี่คนมากันขนาดไหนครับหลวงพ่อครับ
ปฏิทิแล้วเนี่ยก็เฉพาะเสาร์อาทิตย์ก็แน่นครับใบโบสถ์ก็แน่นแต่วันธรรมดาก็ลดลงไปหน่อยนึงก็ไม่แน่นทีเดียวเดือนหนึ่งก็ก็หลายหมื่นนะครับเดือนนึงคนเข้ามาหลายหมื่น
โอ้ครับแล้วกลุ่มคนสูงอายุคนที่ใช้รถเข็นผู้พิการต่างๆนี่มากัน
มีช่วงช่วงวัยทุกทุกทุกช่วงวัยครับ แม้กระทั่งเด็กที่เกิดใหม่ๆก็มาเป็นลูกหลวงพ่อ
อ๋อ อ๋อมาขอพร
อุ้มมาไปขอเป็นลูกเจริญพร
อ๋อดังนั้นวัดอย่างเงี้ยเราก็ต้องมีอารยสถาปัตย์ไว้รองรับเลย
เจริญพร ตอนนี้กำลังทางวัดก็กำลังพัฒนาทุกส่วนที่เรียกว่าบุคคลทุกกลุ่มสามารถที่จะเข้าถึงได้โดยเฉพาะในพระอุโบสถเนี้ยบางทีคนสูงอายุก็ไม่สามารถจะเข้าได้ด้วยที่ว่ากายภาพทางร่างกายเรากำลังปรับปรุงเป็นอารยสถาปัตย์ว่าสามารถจะให้คนที่ไม่สามารถที่จะเดินขึ้นไปปิดทองพระแหลมได้โดยปกตินี่อาจจะเป็นลิฟต์ขึ้นไปลักษณะอย่างเงี้ย
ในอนาคตอ๋อ
ครับในอนาคตในอนาคตเพราะจะได้ขึ้นได้เพราะว่าหลวงพ่อทำไมทำไมต้องไปอยู่ที่สูงเพราะว่าบางช่วงบางปีน้ำเข้ามายันในอุโบสถ
น้ำท่วมอ๋อ
น้ำท่วมครับเราก็ปรับเปลี่ยนไปไปทุกอย่างครับให้ทุกกลุ่มที่ประชาชนที่มีศรัทธาในองค์หลวงพ่อวัดบ้านแหลมเนี่ยได้เข้าไปกราบนมัสการขอพรจากองค์หลวงพ่อวัดบ้านแหลมเนี่ยได้ใกล้ชิดที่สุดคนตั้งใจมาแล้วอยากจะอยู่ใกล้ๆหลวงพ่อ
อย่าปิดทองท่านอย่าอะไรท่านนี่ใช่ไหมฮะ
เออใช่ใช่ใช่เราก็ทำเป็นแบบสากลครับวันข้างหน้าก็กำลังวางแผนกันอยู่ทุกภาคส่วนสิ่งที่บำเพ็ญกุศลทุกอย่างที่โยมก็มาใช้ไม่ว่าจะเป็นสถานที่วิหารลานเจดีย์อะไรต่างๆจะต้องมีอารยสถาปัตย์เข้าไปโดยเฉพาะห้องน้ำเนี่ยก็นั้นก็ปรับปรุงหมดทุกอย่างตอนนี้
แม้วัดแห่งนี้จะมีอายุเก่าแก่กว่า สองร้อยห้าสิบ ปี แต่วัดบ้านแหลมในปัจจุบันก็ได้มีการบูรณะและพัฒนามาตามลำดับ รวมถึงเรื่องอารยสถาปัตย์หรือการออกแบบและจัดทำสิ่งอำนวยความสะดวกต่างๆ เพื่อให้คนทุกกลุ่มวัยและทุกสภาพร่างกาย โดยเฉพาะผู้สูงวัยและคนพิการสามารถเข้าถึงได้ มาทำบุญไหว้พระที่วัดบ้านแหลมได้ โดยสะดวกและปลอดภัยมากยิ่งขึ้น แต่ก็ยังคงต้องมีการปรับปรุงและพัฒนาให้มีคุณภาพมาตรฐานเพื่อคนทั้งมวลต่อไปครับ โอ้นี่เห็นป่ะอ๋อ โอ้โหพอได้
ได้อยู่ได้อยู่ แต่มันเหนื่อยหน่อย
สุด สุดแขนพอดี
ครับ
แล้วไม่ใช่แค่ว่าขึ้นนะลงก็อันตรายนะเกิดชันเนี่ยมันจะพุ่งไงอันนี้งั้นถ้าเกิดดูจากสายตาต้องยืดไปถึงขอบปูนนู่นเลยอ่ะแล้วมันไปมาจบขอบไม่ได้สวยพอดีไง
อ่าอันตราย ฟังกัน ตรงนู้นครับ ครับ
แต่นี่ที่จอดรถก็คงจะไม่อะไรก็แค่ตีเส้นเลยนะท่านท่านนะตีเส้นแล้วก็กว้างกว่าปกติเมตรหนึ่งตอนนี้คือว่าถ้าถ้าตามกฎหมายเนี่ยก็
ตีเส้นตี
ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ เส้นทางแนะนำสำหรับผู้สูงอายุผู้ที่ใช้รถเข็นและคนพิการท่านสามารถนำรถมาจอดได้ที่ลานจอดรถของทางวัดจากนั้นก็ใช้เส้นทางเดินหรือเข็นรถเข็นเลาะมาตามถนนภายในวัดเพื่อมายังพระอุโบสถโดยทางวัดได้นำทางลาดชั่วคราวมาใช้อำนวยความสะดวกให้ผู้สูงอายุและคนพิการที่ใช้รถเข็นให้สามารถเข้าไปกราบนมัสการหลวงพ่อวัดบ้านแหลมได้ถึงด้านในพระอุโบสถเลยครับ
จริงๆก็สมุทรสงครามเนี่ยเรามีจำนวน ประชากรที่สูงอายุค่อนข้างสูง เพราะฉะนั้นเนี่ยในส่วนของอบจ.ก็มีโครงการหนึ่งเรื่องของการซ่อมแซมสำหรับผู้พิการก็จะมีการปรับทางลาด วันนี้ก็ได้รับความรู้ว่าหนึ่งต่อสิบสองเพื่อที่จะกำหนดทางลาดให้กับผู้สูงอายุผู้พิการ
วัดเพชรสมุทรแห่งนี้นะคะ ในหลาย ๆ จุดเนี่ยเราจะเห็นว่ามีการทำทางลาดทางชันไว้เรียบร้อยแล้ว เพียงแต่ว่าอาจจะต้องมาปรับปรุงเล็กน้อยนะคะ เพื่อให้ไม่ลาดชันมาก แล้วก็สะดวกสำหรับผู้พิการที่จะเดินทางมาคนเดียว ไม่ต้องมีผู้ช่วยได้นะคะ ก็ขอเชิญชวนนักท่องเที่ยวมานะคะ เดินทางไม่ไกลจากกรุงเทพสะดวกปลอดภัย แล้วก็เข้าถึงได้อย่างเท่าเทียมทุกกลุ่มทุกเพศทุกวัยค่ะ
นี่แหละครับร่วมกันปรับปรุงและพัฒนาอารยสถาปัตย์ที่วัดเพชรสมุทรวรวิหารพระอารามหลวงที่จังหวัดสมุทรสงครามครับ